เรามาอัปเดตนะครับ แปลงของเราเองนะครับ ที่เราลาดไปวันที่เท่าไหร่นะ <laughs> ลืมแล้ว สิบเจ็ดมีนา
สิบเจ็ดมีนา
นะครับ เปิดตาดอกวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ว่าพัฒนาการเป็นแบบไหนบ้างครั้งที่แรกเราเปิดไปแล้ว แต่ก่อนที่เราจะเปิดตาดอกครั้งที่สองนั้น ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอัปเดตไปคือเรารดน้ำตลอดเลยนะครับ แล้วเราก็มาเจอฝนหนักฝนใหญ่อีกสองรอบนะครับ มาดูครับ ส่วนวันนี้นะครับเราก็มาพ่นเปิดตาดอกเป็นครั้งที่สองนะครับ สูตรที่เราจะใช้ก็คือณตอนนี้แปลงนี้สำหรับแปลงนี้นะครับ เราใช้สิบห้าสองสิบเจ็ดนะครับสองกิโลแล้วก็เจอร์มิเนตหนึ่งขวดครับ เดี๋ยวเราดึงมาดูว่าเปิดตาดอกไปแล้วหนึ่งรอบ ยี่สิบสาม วัน real time เลยวันนี้เป็นไงบ้าง ครับโอ้โหนุช
ชัดแล้วเนาะ
คือตอนนี้มันมาแบบ สิ่งที่เราอยากได้คือแบบนี้นะครับทรงแบบนี้คือมีใบหน่อยนึงแล้วก็มีไข่ปลา พร้อมมาเลยนะครับ สูตรเรามันแปลกคือไม่ต้องรอให้ใบแก่ไข่ปลาก็เริ่มมองให้เห็น แบบนี้ก็คือบางคนก็กังวลอยู่ว่าเฮ้ยคุณชาตรีถ้าเป็นแบบนี้เราต้องตัดใบไหม เราอยากจะบอกเหลือเกินว่าถ้าเราให้อาหารมากพอเหมือนที่ผมเคยย้ำไป เราไม่ต้องตัดใบครับ เราดึงอย่างเดียวได้เลย นะครับ แต่ต้องอยู่ที่คุณภาพปุ๋ยด้วยนะครับ เพราะคุณภาพปุ๋ยอะปุ๋ยตัวกลางมันสำคัญ ปุ๋ยที่ผมใช้คือปุ๋ยโกแม็กของกิฟฟารีนเนี่ย ปุ๋ยตัวกลางเขานำเข้าจากอิสราเอล มันเลยทำให้คุณสมบัติของการทำละลายก็ดี หรือการเป็นคีเลตก็ดี หรือการดูดซึมเนี่ย แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงอ่ะ มันโดดเด่นกว่า มันเลยจะทำให้ใบไม่แรง เพราะอาหารดอกมันเยอะกว่า นั่นคือคุณสมบัติที่ดีของปุ๋ยตัวกลางสุกนะครับ สิบห้า สอง สิบเจ็ด ตัวเลขเหมือนกัน แต่คุณสมบัติแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บางคน อาจจะเอาไป สูตรไปใช้กับยี่ห้ออื่น ผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บอกได้เลยว่าไม่เหมือนแน่นอน ส่วนใหญ่
ไม่เหมือนจริง
ส่วนใหญ่ก็ถอดสูตรไปใช้
จ้ะ
ได้ครับ แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันแน่นอน เนี่ยครับ ภาพรวมส่วนใหญ่ก็ขยับมาหมดแล้วนะครับ
นึกว่าหนอน
ใช่ มีขยับมาหมดแล้ว อันนี้ก็คือชายล่าง ทำไมเราถึงดูตรงชายล่างนะครับ เพราะว่าเราปีนไปข้างบนไม่ถึง
โอ้ย
จะปีนยังไงดู
เออใช่
นะฮะก็ต้องดูแต่ชายล่างไง
เฮ้ยอยากดูข้างบนอะ
ข้างบนนี่คือเป็นไข่ปลามาอ้วนๆปักๆผสมมาเลยนะครับ ให้เราเห็นเลยใช่
ซูมไหมซูมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวซูมข้างบนก็จะเป็นแหลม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 
ครับ เออและอีกหนึ่งข้อหนึ่งที่บางคนกังวลว่าชายล่างส่วนใหญ่แล้วว่ามันมันชอบหักมันจะเป็นยังไงนี่นุชนี่มาดู
ข้างบนก็มีแหลมแหลมแหลม
ใช่ครับก็เห็นแล้วแหละ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเข้ามาเปิดตาดอกครั้งแรกมาไวขนาดนี้ก็ถือว่าเราก็เห็นฟอร์มดอกมาแล้ว
จ้ะ
เนี่ยครับบางคนงงอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยครับถ้ายอดหักมันจะเป็นยังไงมันจะออกถอยหลังนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะออกถอยหลัง แต่ถามว่าการฉีดยาเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าในการที่เราฉีดมันก็มีหลากหลายกิ่งเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆกิ่งเนี่ยมันจะให้มาไม่มีหักเลยไม่ได้มันจะเบาเหมือนกันทุกยอดมันก็ไม่ได้เพราะมันต้องมีการปรับมือ ต้องลองฉีดเองอะ <laughs> นุชใช่ไหมเออคนบอกโอ้ยคนงานฉีดยอดหัก คุณมาดูคุณลองฉีดเองก่อนใช่ไหมนุชว่ามันไม่ไม่สามารถทำได้ทุกกิ่งนะครับ ที่จะไม่ให้หักได้มันก็ต้องมีหักบ้างแต่ถ้าหักแล้วเป็นอย่างนี้ไงที่ให้ดูไงหักแล้วเป็นอย่างนี้มันก็จะมีการพัฒนาออกมาด้านหลังเขาเรียกว่าออกยอดถอยหลัง ก็ไว้วางใจได้แล้วก็หายกังวลได้ว่ามันเดี๋ยวมันก็เป็นดอกให้เรา
แล้วมันจะพร้อมกันไหมมันจะทันกันไหมคะ
เดี๋ยวเราจะ ทันครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะพามาดูนะฮะ
ทันนะ
ทำไมชาตรีถึงมองที่พื้นนะฮะหาเงินหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ <laughs> เนี่ย พามาดูขิงครับ คืออาหารดอกที่ดีปุ๋ยตัวกลางสูงหรือค่า ซี เอ็น ratio ที่เรารู้กันน่ะ นะครับค่า ค่า N คือค่าใบค่า C คือค่าดอกนะครับ ถ้าเกิดว่าอาหารเราถึงค่าดอกถึงขิงแบบนี้มันร่วงเองเห็นไหมฮะ นี่เราไม่ได้ตัดใบนะแล้วก็ไม่ได้หนอนกินนะนะครับมันร่วงของมันเองเพราะว่าอาหารดอกมันแรงกว่าแล้วมันก็จะพัฒนาเป็นดอกดูนู่นด้วยขิงเต็มไปหมดเลย
อืม
ใช่ครับเนี่ยคือดูที่พื้นได้ด้วย
เต็มเลย
ครับมันก็เลยให้เห็นว่า เป็นอีกเช็คว่าเราก็ไม่เราไม่จำเป็นจะต้องตัดใบ
เห็นเนาะมันหล่นเอง
ครับ
ต้อง
ข้อดีของการให้สารทางใบนะครับก็คือว่าสารมันจะดูดซึมไปทีเดียวเลย นะครับถ้าเป็นการให้ทางดินมันอาจจะดูดหลายรอบจากฝนชุดใหญ่แบบนี้ได้ด้วยนะบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยให้สารทางดินแล้วทำไมลำไยชอบดอกแดงฝนเทียมหรือเปล่าจริงๆอาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ว่า เราฉีดสารวงกว้างไป และฝนใหญ่ตกมามันก็เลยทำให้ดูดสารหลายรอบนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางนำสวนลำไย กับนายชาตรีไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อาทิตย์หน้าว่าพัฒนาการของสวนนุชกับสวนชาตรีเป็นยังไงกับฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำไยสอยดาวก้าวไกลไปจีนครับ ดีครับ